บอกแล้วว่ามันเป็นการร้องครั้งแรกจริงๆนะฮะ ก็นะครับเมื่อกี้นะครับอาจจะยังไม่เต็มโชว์นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากดูเต็มโชว์นะครับเจอกันที่ Summer Concert คิดถึงซึ้งปะของ Rit เองครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าบัตรซื้อที่ไหนครับตอนนี้บัตรเต็มเรียบร้อยแล้วครับ ก็รอลุ้นรอติดตามกันดูว่ามี DVD หรือเปล่ารับรองโชว์อลังการงานสร้างกว่านี้แน่นอนครับ อยู่คนเดียวมานานแล้วอ่ะ อยากมีใครมาอยู่ด้วยข้างๆสักคนนะครับ ขอเชิญเดอะสตาร์หญิงคนแรกของเมืองไทยพี่แก้มเดอะสตาร์ครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่แก้ม
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีฮะ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
เหงื่อออกเยอะมากจริงๆ
เป็นห่วงน้อง
ใช่
ขอบคุณมาก
ขอโทษด้วยที่พี่ใช้ไฟเยอะ ขอโทษจริงๆ นะ
จริงๆตอนแรกเขาบอกว่าไฟ4ดวงพอนะครับ พอมีพี่แก้มมาร่วมคอนเสิร์ตเท่านั้นแหละฮะ งบทั้งหมดเอาไปใส่ไฟเป็น8ดวงครับ นะ
ค่ะ
เพื่อพี่แก้มโดยเฉพาะ
จริง
แต่นี่ขอดูแลหน้าตาแป๊บหนึ่ง
ๆ ตามสบายเลย
พูดเลย
ให้พี่พูดเหรอ
ใช่
ค่ะ ก็ วันนี้นะคะ การที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ทุกคนต้องสงสัยแน่ๆว่าแก้มขึ้นมาทำไมนะคะ นั่นคือวันนี้เนี่ย
อะไรครับ นั่นคือเรียกอะไรฮะ อะไรนะ พวงมาลัย
โอ้โหมาให้พวงมาลัยเลย พี่ด้วยเหรอ เฮ้ยบ้า ซีเรียสพูดจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย เอาจริงเหรอ ให้พี่ด้วยเหรอ
พี่แก้มด้วย
เฮ้ยบ้า
นี่ของพี่ด้วยจริงๆ
คุณพระ 5 ปีมานี้นี่คือพวงแรกจริงๆ เราเล่นโอ้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแม่อ้อมมากๆนะคะ
เฮ้ยพี่แก้ม
ฉันได้ด้วยอะเธอ ขอบคุณมาก
เฮ้ย
ริท
ดีใจด้วยแต่ว่ารีแบงค์พัน
ไม่เป็นไร พี่โอเค
อ้าว โอเคเนาะ
พี่มีพวงมาลัยยืนบนเวทีพี่โอเคมากเลย จริงๆเลย
<laughs> สาบานได้ว่าเราจะใส่อย่างนี้จนจบคอนเสิร์ต
พี่ว่า
เราถอดดีไหม
จริง
แต่ขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
ถอดก่อนฝากอ๋อได้
กรีดพี่แรงดังมากจริงๆ
นะฮะเป็น AR Celeb ของ Rit เองนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะนะฮะวันนี้เรา
การที่เรามายืนคู่กันเนี่ย
ไม่ใช่จะมายืนธรรมดา
ถูก ยืนฝั่งนี้ด้วย
เอา
ยืนข้างหน้าด้วย เดี๋ยวพี่ยืนข้างหลังจะได้ดู balance
คือที่เข้าใจว่า Rit ยืนหน้าแล้วพี่แก้มยืนหลังอาจจะดูว่าตัวเท่ากัน แต่พี่แก้ม
จะตกไฟใช่ไหม
ใช่
โอเค
อ่ะ
ไม่
ฮะ
เธอจะยิ่งตัวเล็กนะ พี่พูดเลย
อ่ะ ก็ Rit ก็ห่วงหน้าพี่แก้ม
ไม่เป็นไร พี่โอเคจริงๆได้อยู่ได้อยู่
ฮะ ได้ครับ
มันได้แค่นี้แหละนะก็
ก็ ฮะ
พี่ภูมิใจแล้วแค่นี้พอแล้ว พูดเถอะ
เป็นอะไรกับไฟมากไหมเนี่ย
ไม่ก็บอกแล้วไงคะวันนี้
ครับ
สายเทพนะคะมาเจอกันทั้งที
เหรอ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยร้องเพลงไปสี่เพลงเมื่อกี้เนี่ยแต่เพลงคอแทบแตก
ดีนะดี
นี่ชมจากใจ
ให้กำลังใจน้อง
แต่สายตาพี่ไม่ใช่
ไม่น้องเต็มที่มากเลยเพื่องานนี้นะคะต้องบอกว่าน้องไม่ได้พักเลยช่วงนี้เสียงอาจจะแหบไปบ้างเพราะว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนเพราะต้องซ้อมเต้นหนักมากกับคอนเสิร์ตของเขา
จริงๆพี่แก้ม จริงๆครับ ครับ
เลอค่า
หลายๆคนจะสงสัยอ้าวแล้วซ้อมเต้นไปเกี่ยวกับเสียง
นอนดึกไงนอนดึก
อ๋อนอนดึก
นี่พี่ช่วยอยู่นะ
ก็ใช่ขอบคุณมากครับพี่แก้ม
แล้วเพลงจริงๆต้องบอกว่าเพลงคิดถึงซึ้งป้าเนี่ย
ฮะ
เขามีเพลงก่อนหน้า
เฮ้ย ไม่มีเพลงนี้คือแต่งมาเป็นคิดถึงซึ้งป้าเลยเพลงก่อนหน้าเพลงอะไร
ว่าคิดถึงซึ้งป้า จริงๆจริงๆไม่เขาเป็น
เดี๋ยวท่านผู้ชมมันจะสับสนกันได้ คือลิศไม่ห่วงหรอกถือป้ายคงป้ายเขียวซื้อของซื้อเขียวมาลิศห่วงพี่ๆป้าๆด้านหน้านี่แหละฮะ อ๋อไม่นะ
พี่
พี่ๆก็เมื่อกี้ลิศบอกว่าใคร
หยุดเลยลิศ
อ้าว
พี่มองลงไปไม่มีใครเกิน20พูดอย่างนั้นได้ยังไงคะไม่ได้นะคะ นี่ช่วยดูด้วยค่ะพี่ๆวัยรุ่นทั้งนั้นค่ะพี่ๆเป็นคุณหมอพยาบาลอะไรอย่างนี้
เฮ้ย จริงๆด้วยไม่มีใครเกิน20เลยแต่ตีกระบังหน้ามาหมดเลย
ลิศ
อุ้ยขอโทษ นี่แซวเล่นนะฮะนี่แซวเล่นลิศไม่บังอาจนะฮะ
นานเหรอพูดไปหมดแล้วแหม
แม่ นะฮะก็
แล้วที่สำคัญคือ
คือ
พี่รู้สึกว่าพี่ตัวเองพี่เนี่ยเป็นคิวปิด เป็นคิวปิด
หมายถึงว่า เป็นคนปิดเวทีนี้ในวันนี้
พี่ควรพูดชัดกว่านี้ใช่ไหม
ออกเสียงว่า
คิวปิด คิวปิด
no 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 มันสะกดด้วยตัว D ไม่ใช่ตัว T หรือเปล่า
คิวปิด เอาเหอะกามเทพอะเค
สวย
ใช่
พี่ดูว่าคนดูเขาเห็นด้วยกับพี่แก้มไหม
พี่เห็นด้วย
ตอนนี้พูดคำว่าสวยส่ง
เห็นไหมคะ
คุณทรยศแล้วนั่นน่ะข้างหลังอ่ะ
เขา
สวยสวย
ไม่เป็นไรถึงใครไม่เห็นพี่เห็นตัวเองพี่โอเค นะคะ
ใช่
พอเธอลิศเอาจริงๆนั่นแหละ
กรรมเทพคืออะไร
ซิงเกิลใหม่ล่าสุด
<laughs> พูดตั้งนานลากเข้าวันนี้นะ
พี่คือกามเทพแผลงสอนให้คนที่เขาคิดถึงกันได้มาเจอกันอะไรอย่างนี้ เบา
ได้
นะ
แต่ปกติพี่แก้มนะครับเหมาะกับการเป็นกรรมเทศมากนะฮะคือเวลาเราพูดถึงนางฟ้าหรืออะไรเงี้ยเราจะนึกถึงชุดสีขาวๆนะครับ พี่แก้มเป็นคนที่ใส่ชุดขาวแล้วเด่นมาก ไม่ใช่ตัวพี่แก้มเด่นแต่ชุดเด่นมากจริงๆ
เดินไปไหนจ๊ะ คือ
กลัวโดนตี
เดินเอ้ยไม่เป็นไรแต่ว่าน้องเดินไป
ฮะ ฮะ
follow ไม่ต้องไปที่น้อง
<laughs>
มา
อ่ะ
นี่เข้าเรื่องกันได้แล้ว
ยังไงพี่
คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงคู่กัน
ฮะ คือ ที่มาเป็นอย่างนี้
อย่านานมากพี่เกรงใจข้างหลังเขา พี่พูดเลย
อ๋อ ที่เขาง่วงนอนแล้วเหรอโอเค
จริงๆ เกรงใจพี่เขา ค่ะ
คือ เราต้องร้องเพลงคู่กัน มันกดดันลิศมากจริง บางที เราก็ไม่ควรร้องคู่กัน คือก็ปล่อยลิศไปทางของลิศไป จะดึงลิศมาร้องคู่ด้วยทำไม
ไม่แต่พี่เชื่อว่า Rit ทำได้เพราะขนาด พี่จิ๋วเดอะสตาร์ Rit ยังข้ามมาแล้วเลย พี่พูดเลย ด้วย ad-lib อันนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้
พี่แก้มคิดว่าลิศจะฆ่าพี่แก้มได้เปล่าวันนี้
โอ้โหพี่ แน่นอน
ถ้าลิศ ทุกท่านครับคือคีย์มันจะมีคีย์ฮะจะมีเส้นเมโลดี้ลายผสมประสานก็ว่าไป ถ้าเกิดมันร้องไประหว่างเมโลดี้และลายประสานปุ๊บนั่นคือเพี้ยนนะฮะ ถ้าลิศร้องไปในเส้นนั้นทุกท่านไม่ต้องแปลกใจ นะครับมันอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลาของลิศแต่พี่แก้มมันไม่เกิดขึ้นแน่นอน
พี่อาจจะเพี้ยนตามนะ
<laughs>
นะเอาเป็นว่าเรามาร้องเพลงนี้ให้ทุกคนฟังดีกว่าว่าจะเป็นเพลงอะไร
อ่ะ เป็นกำลังใจให้ลิศด้วยครับ